โอเคก็สวัสดีนะครับ เรามาพบกันใน EP ที่ 16 นะครับ ก็ตอนนี้เวลา 11 โมงเนาะ จะเที่ยงแล้วนะฮะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งนาฬิกาปลุกก็ดังอีกแล้วนะทุกคน ก็มาถึงเหมือนเดิมครับ ตลาดมืดครับ โอ้โห อยากได้เหลือเกิน 2,500 เพชรโอนิกเนี่ย โอเค แล้วก็ผมแอบมาเปิด stage เล่นไปแป๊บหนึ่งแล้วนะ แต่ผมว่าไม่น่าจะได้ เหมือนมันต้องรอ อ้อไม่ต้องรอแฮะ โอ้โห ได้ stage มารอบนี้คุ้มเลยนะ ได้อยู่นะครับ โอเค แต่ว่าผมจะยังไม่ผสมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะ รอทีเดียวเนาะ จริงๆอ่ะกดใช้เพชรกดทิ้งเลยก็ได้นะครับ ถ้ารีบนะ ถ้ารีบ ใช้เพชรกดทิ้งไปได้เลยนะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเข้า skill เนาะโอเค เมื่อกี้นี้โอเค skill เราชนะนะครับ เมื่อคืน <coughs> โอ้ยขอไปครับ ก็ผมบอกแล้วนะ คือถ้าช่วยกันเล่นนะครับ ยังไงโอกาสชนะมันก็มี อยู่ที่ว่าจะช่วยกันหรือเปล่า แค่นั้นเองนะฮะ มันไม่ได้มีอะไรยากเย็น นะครับ คือเกมเนี้ยกิลหนึ่งเนี่ย จำกัด50คนน่ะ ขอแค่แบบมี 24 คนแต่เล่นทุกวันช่วยกันเล่นน่ะ มันก็ ถือว่า ค่อนข้างโอเคแล้วนะ ในความรู้สึกผมอะ 24 คนที่เล่นเนี่ย คือคนที่เล่นแบบอันนี้ด้วยนะ คนที่เข้ามาเล่น ในการเขาเรียกอะไรอะ ในที่ถูกตั้งเป็นผู้โจมตีด้วย นะครับ นี่เห็นปะ ก็คือตั้งใจเล่นนะยังไงมันก็ชนะ ขอแค่ออน ขอแค่ช่วยกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าวันนี้จะได้เล่นสกิลหรือเปล่าเนาะ โอ้จะเจออย่างนี้ลำบากอยู่นะ ว้าว โอ้ย สูงสูงทั้งนั้นเลย อันนี้ยังไม่น่าไหวนะ 6 ล้านเนี่ย จริงๆ ถ้าลบเบิกพลังอัลติเมทเขาไปเนี่ย เขาไม่ถึง 6 ล้านแน่นอนนะครับ หุย อันนี้ก็ถือว่าน่ากลัวอยู่นะ ทำไมคนถึงเลือกเอา skill buff ไว้ช่อง 3 กัน ก็เลยงงๆ ก็มีตัวที่คิดว่าน่าจะตีอยู่นะ อันนี้ง่ายแน่นอนนะ 3,700,000 เนี่ย น่าจะเป็นตัวนี้นะ ที่เราจะตีในวันนี้ ไปลองดูกันครับ โอเค ก็อันนี้มันผลตาม CP อยู่แล้วนะ มี ไม่จบ ไม่จบ ก็เดี๋ยวมาลองตัว6ล้าน คิดว่าน่าจะไหวแหละครับ เพราะว่าด้วยความที่ เขาเรียกอะไรนะ ป้องกันกายเขาเยอะ แล้วป้องกันกายผมก็ เยอะ ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เขาอาจชูริเคนเยอะไปนะ skill พวกเนี้ย ก็ โอเค เดี๋ยวลองดูกัน ก็ภาวนาให้มันไหวนะครับ 6 ล้านเนี่ย เพราะว่า ทำไมถึง ไม่พูดเหมือนเมื่อวาน เพราะว่าอันเนี้ยครับ เขามีบวกกายภาพเนาะ เขาอยู่ป้อม กายภาพนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย เขามีป้อมกายภาพนะครับ แล้วก็ มี เขาเรียกอะไรนะ ค่าสแตทข้างในนะครับ 4 อย่างล่างเนี่ย ค่อนข้างสูง นะครับ ถึงได้บอกว่า โอกาสเนี่ยมันแบบ มีสิทธิ์โดนสวนได้เลย ใช่ จริงๆเนี่ยตัว 8 ล้าน ไม่ใช่ นี่กดผิดนะ จะกดตัว 8 ล้าน จริงๆตัว 8 ล้านเนี่ย ผมมองว่า ถ้าสู้จริงๆนะ ถ้าสู้จริงๆเนี่ย คิดว่าไหวครับ คิดว่าไหวเลยล่ะ แต่ว่าอยากเอาชัวร์นะ เพราะว่าพลังโจมตีเขาแค่ 490,000 แล้วก็ HP เขาแค่ 2,900,000 เองอะ 2,900,000 ของเขานี่คือมีเอฟเฟกต์ป้อมอีก 50,000 นะครับ ซึ่ง ยังไงมันก็ไม่เกิน 3 ล้าน ใช่ผมเลยบอกว่าคิดว่าน่าจะไหว แต่ว่าก็คงไม่ได้ตีละ เพราะว่าหมดแล้วนะ หมดโควต้าในการตีละ ก็เลยเอาชัวร์ไป ส่วนตัวเนี้ย เทพนรกเบอร์ 1ของเขาเนี่ย ก็ต้องให้วัดกับ โอ้โห นี่แหละครับ นี่คือกายภาพของจริงนะ อันนี้ต้องให้วัดกับตัวเบอร์ 1ของเรานะครับ คือกายภาพมันต้องเล่นแบบนี้นะ ทุกคนดูไว้เลยนะครับ โจมกายเยอะๆ ป้องกันเวทเยอะๆนะครับ ป้องกันกายกับโจมตีเวทเนี่ย ปล่อยมันนะฮะ ก็คือมันต้องเล่นแบบนี้นะครับ นี่คือ โจมกาย 2,500 ป้องกันเวท 2,100 นะฮะ และเดี๋ยวมาดู number 1ของเราเนาะ ปาริสนะครับ ตัวนี้ เนี่ยครับ ก็ต้องอยู่ที่วัดใจอยู่ที่เทคนิคในการเล่นอย่างเดียวเลยนะฮะ เพราะค่า stat ข้างในเนี่ย 4อย่างล่างที่เป็นแกนหลักเนี่ย ต่ำกว่าหมดเลยนะ แต่ stat พวกCP หรือพลังโจมตีกับ HP เนี่ยค่อนข้างสูสี stat สูงกว่า stat 4อย่างล่างสูงกว่าขนาดนี้นะครับ ไม่ต้องดูถึงพลังป้องกันกับอัตรา critical เลยนะ พอดู4อย่างล่างเสร็จมาดูนี่ได้เลยฮะ CP พลังโจมตี HP ผมว่า อยู่ที่ trick ในการเล่นเนาะน่าจะสู้ได้ละในความรู้สึกผมนะ <coughs> โอเคก็ ประมาณนี้คิดว่าไม่น่ามีอะไรละ น่าจะประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวมา